ฝากกดติดตามน้องเนสพาเที่ยวด้วยนะครับ
วันนี้เนทมาไหนครับ วันนี้มาไหน
ตลาด
<laughs> ตลาดอะไรหัวหิน ตลาดหัวหินเปล่า
ใช่เปล่า
นี่ว่ากลิ่นหอมมากเลย ไข่ปลาหมึกไข่ปลาหมึก เดี๋ยววันนี้ก็จะแวะไปหาของกิน อันนี้จะไปดิเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแม่กับแม่ นี่กินอะไร หอยทอด กบร้อง นี่ก็จะมาเดิน โอวัลตินไมโล ไม่ค่อยมีอะไรเลยไข่ปลาหมึกทอด เฟรนช์ฟรายเหรอมันเฟรนช์ฟรายไออะลูก
แค่20 บาท
ไม่ดีไหม
อะไรผลไม้รวมนะ
อืม
นี่ปะ
อ่า
เพชรเอาไหม
เอาไหม เอาไหมเอาแก้วเดียว
เอาดีๆนี่นะ
แก้ว20 บาท
แก้วเท่าไหร่
ถ้ารวม30ครับแท่งเดียวก็20 บาท อย่างเดียว20 บาทนี้รวม30 บาท
เราอะไรดีวะ เอา ไม่กิน
ผลไม้ปั่นอย่างเดียว20 บาทแต่ถ้ารวมนี่ก็30 บาท
เอารวมดีกว่า
รวมมาเลยอ่ะ กินไหมครับ
เอาโรตี
กินโรตีมาร่างไก่กินโรตี
30 บาท
โรตี
เอาอะไรโอ้ย
สบายฮะสบาย
เอาแบบไหน อันนี้มันใส่ไข่ ใส่ไข่อันนั้นน่ะ
เอาอะไรเอา
เอาใส่อะไรมีช็อกโกแลตป่ะคะ
ช็อกโกแลตเหรอ
เอออะไรอะไร สีป่าปลาหมึกปลาหมึก
เนี่ยเรากำลังจะเดินไปกินข้าว กินอาหารเช้า อ้าวแล้วเอาอะไรอ่ะ จะกิน ไปเก่ง เอาเดี๋ยว
เอากินเลยเหรอ
อืม เอาคูปองมา
เฮ้ยเอาคูปองให้เขาเร็ว เอาคูปองให้แม่เร็วนี่นี่
เปิดโรงเรียน เปิดโรงเรียนพอดีกับ
อ่ะเปิด อ่ะแล้ว เดี๋ยวนะ พี่ปองต้องให้ตรงนู้นเปล่า
ไป
นี่ตรงนี้เอาก่อนเลยเดี๋ยวผม
ทำไมพี่เขาไปอยู่ อ๋ออย่าไป เนยจะกินอะไร มีขนมปัง อ้าวแล้วเดินไปไหน อันนี้มีขนมปัง
น้องเมย์อยากกินขนม แต่น้องเมย์ไม่ได้มาส่ง
อันนี้ไม่มีอะไรเลย อืม มันก็ไม่มีอะไรอ่ะ อยากบอกพี่เขา
เอาใส่ด้านข้าง น้องเนยกำลังจะปิ้งขนมปัง เนยจะกินเมนูอะไรนะ ขนมปังปิ้งครับเดี๋ยวมันจะออกมันจะออกข้างล่าง รอก่อน กำลังไหลเข้าไป นั่งตรงไหนดีครับ ข้างนอกได้ค่ะ ข้างนอกหรือข้างในวางตรงนี้ก่อนก็ได้ มาแล้วมาแล้ว อย่าเพิ่งมันตกแล้วเหรอ อ่ะดึงออกมา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าดึงไม่จะเป็น เอาอีกไหมมันกรอบไหม นี่เอาอีกปะเอาให้มันไหม้อีกไหม อีกรอบนึงแป๊บนึงปิดก่อนปิดฝาเดี๋ยวขนมปังมันแห้ง เอาปิ้งต่อกันไปเลย เอาใส่อีกแผ่นนึง ใส่ข้างบนให้มันไหลไปเอา เดี๋ยวรอกัน อ้าวมันร่วง ไม่ต้อง กินได้ไหม เนี่ย ไม่จะทาเองเหรอ ทาก็เอาช้อนตักทา ไม่ใช่เอาจานมาดิเอาถือไว้ก่อนเดี๋ยวแม่หยิบจาน ก็ตักทาแบบนี้ใส่สตรอเบอรี่เหรอ ใช่ เราทำได้ มันจะหัก ถือจานเลย เดี๋ยวหก อ่ะพอยัง ตักเยอะๆดิ แล้วก็เท เทสะบัดสะบัด บ๊ายบายทำขนมปังเองครับ พอยัง พอละเดี๋ยวแหละ ไอ้ไข่น้ำไงก็ใช่เอาประกบกันเลย จะราดข้างบนแบบนี้เนาะ ยังไม่ร้อนละ พอยัง
อาหารเช้ามาแล้วนะคะ อันนี้อะไร
อันนี้เชีสไก่อันนี้ขนมปังอันนี้สตรอเบอรี่นะนี่เหมือนเอามาเนื้อดอกไม้แล้วก็มันมีก็ขอบคุณ
อ้าว
ขนมปังมันมีก็
รสชาติเป็นยังไง
รสชาติก็อร่อยนะ
ลองกินดูสิ อ่า
ใช้มีไม่เป็นด้วย
ใช้มีดไม่เป็นด้วย ขยับออกดิ ใช้มีดไม่เป็นด้วย <laughs> ดู น้ำจิ้ม ถึง โอ้โอ้ไข่แตกหมดแล้ว
ไข่แตก
ต้องใส่ซอส โอ้ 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 เป็นไง อร่อยไหม อร่อยชื่นใจจริงๆหันมาดิ ไง อร่อยไหม ไอเนท บ๊ายบาย บาย มาแล้วครับ มาแล้วครับ มากินมา
รู้จักไม่เด็กพุทธ
ว้ามีปลาด้วย
ไม่มี
อันนี้น้องเนทจะไปน้องเนทกำลังจะไปเปลี่ยนชุดเล่นน้ำนะคะ ในห้องพักมีเยอะมาก อันนี้สระเด็ก เล่นนะ กินอะไรมั่งเอากี่ไม้
เอาไปดิ
ไม้ก็ได้ลุง
10 บาทลูกดำขาวราคาเดียวกันลูก
อุ้ยใช่ ขายไงคะลุง เอากล่องหนึ่ง เอาแบบทอดทั้งหมดเลยเนาะ
แม่
ฮะแต่น้ำมันกระเด็น
พอเที่ยวทะเลเสร็จก็ไปบ้านย่านะ
ใช่ใช่ก็ไปปัญญา ใช่ในตำนาน
เลยร้อนจริงๆเลย หัวไม่
ก็ยืนในร่มไง อันนี้ที่กับ ค่ะ
กลางวันก็เราก็จะมาตลาด กลางวันของหัวหินนะยามเช้าไม่เช้าละแต่สายละ ก็เช้าที่ตลาด สายแล้วกันสายของหัวหิน ก็ไปมาอันนี้ก็มาร้านดังนะมาร้านขายหมูปิ้งกับกุ้ยช่าย ตามที่สมใจ
มันคืออะไร
ข้าวเหนียวมูนโบราณ
เราก็ทะลุซอยได้
แล้วก็ทะลุซอยได้เลย ก็ไปตลาด นี่ก็อาหารทะเลก็เหมือนที่อยู่บ้าน เพชรบุรีก็มีอาหารไทยก็มี อันนี้เมี่ยงคำ ก็เหมือนตลาด แถวบ้านเลย เนสกลับแล้วมาเนสมาเนสเอากลับมาเนสมาเนส ไม่มีอะไรกินเลยครับไปตลาดสดลูก ราคาก็ถูกอยู่นะครับตลาด ก็ได้เวลากลับนะครับวันนี้ก็จะกลับบ้านที่เพชรบุรีละ ก็ไปหาคุณแม่ต่อ โอเคครับก็ตลาด ยามเช้าของ หัวหินก็จบแล้วนะครับก็ได้สมใจแล้วก็จะเป็นตัวหมูย่าง บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย